มาดูสูตรปุ๋ยเร่งโตกัน นี่เป็นเล็กเรดโอ๊กนะ ใส่แค่เจ็ดวัน ปุ๋ยหมักพืชสด โอ้โห เห็นราขาวไหมนี่ นี่แหละ เนี่ยที่มันเจ็ดวันงามก็เพราะว่ามันมีราขาวเพื่อนๆเห็นราขาวไหมนี่ มันจะงามแบบนี้เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะ เรดโอ๊กนะ ใส่ประมาณเจ็ดวัน โอ้โหงามจริงๆ นี่นะ งามทุกอย่าง ผักอะไรก็งามเห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าปุ๋ยอะไร นี่เลยเห็นไหมครับนี่ ปุ๋ยหมักพืชสด โอ้โห เห็นราขาวไหมนี่ นี่แหละ เนี่ยที่มันเจ็ดวันงามก็เพราะว่ามันมีราขาวเพื่อนๆเห็นราขาวไหมนี่ นี่นะ โอ้โห นี่ทั้งกระมังเลย เป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆ นี่ดู อืม นี่ โอ้ยกินไปถึงข้างล่างเลยนี่เห็นไหม ยังอุ่นๆ เนี่ยประมาณปุ๋ยนี่หมักประมาณ เจ็ดวันละ อ่าที่เคยบอกว่าเจ็ดวันก็ใช้ได้ นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีให้กันนะง่ายๆ มาดูวิธีให้ปุ๋ยหมักกันนะเพื่อนๆ ง่ายมากๆ นี่เอากล้องมาใกล้ที่สุดแล้วนะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านี่ เราก็โรยลงไป นี่นะ เห็นบ่าไม่รู้นะแถบนี้นะนี่โรย ให้อาทิตย์ละครั้งก็ได้สองครั้งก็ได้แล้วแต่ถ้าอยากให้โตไวนะ แต่ผมให้อาทิตย์ละครั้งพอเดี๋ยวจะโตเร็วไป โอ้ยมีราเขียวด้วย ราเขียวนี่ถือว่าเป็นเป็นรารักษาโรคพืชนะ นี่นะมีเพื่อนๆถามว่าให้เยอะไหม ถ้าหนึ่งกำมือเนี่ยมันจะเยอะไปนี่นะเอาก็เนี่ย โรยให้มันทั่วๆแล้วเดี๋ยว ก็เราก็คุย อุ้ยมีราเขียวด้วย สุดยอดเลย ราเขียวรักษาโรคพืชนะ ไม่ถึงหนึ่งกำมือนะเพราะ ต้นไม้มัน ยังไม่โตมากแต่ก็กำลังโตเลดโอ๊กนะ เพิ่งปลูกครั้งแรกนะเพื่อนๆทำคลิปไว้แล้วนะตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่ต้นเล็กๆเอามาแปะในถาดหลุมนะจนต้นใหญ่เนี่ยมีอีกประมาณ เกือบสองร้อยต้นอ่ะ นะ ก็โรย เนี่ย แล้วแต่จะให้ดีนะเดี๋ยวราดด้วยน้ำปั๊มอ่ะ โอ้ยมันจะงามแบบเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า งามแค่ไหน นี่เลย มันยังมีแถบนู้นอีกนะเดี๋ยวจะให้พร้อมกันทีเดียวแต่ว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะ ยังไงก็ต้อง แขวนใหม่ดีที่สุด นี่นะ ก็เอามือคุยๆเนี่ย เนี่ย ง่ายๆเอง เห็นหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆบางคนบอกไกลไป แต่จะมาจ่อเลยเนี่ยมันมือหนึ่งมันต้องถืออีกมือหนึ่งก็จะต้องคุยใช่ไหมมันก็จะไม่สะดวกมันก็จะได้แค่นี้นะ คนที่จะมาช่วยถือกล้องก็ไม่มี แม่บ้านเขาก็ต้องทำขนมนะเขาก็ไม่ว่างมาช่วยนะเราก็ต้องช่วยตัวเอง ลูกเขาก็มีงานทำของเขาไป จะจ้างคนช่วยถือกล้องก็ไม่รู้เขาจะคิด ยังไง คิดเป็นครั้งหรือคิดเป็นเดือนหรือคิดเป็นปี ยังหาไม่ได้เลย <laughs> มีคนช่วยถือมันก็จะดีอะนะแต่มันอย่างว่านะนะ อินฟูตัวเล็กๆอ่ะจะไปเอาอะไรมากมายเนาะมันได้แค่นี้ โทรศัพท์ก็โบราณ ต้องใช้สาย ไม่มีสายเสียงก็ไม่ดัง มีสาย ก็มีปัญหาเกะกะรุ่มร่าม เพราะว่าโทรศัพท์มันโบราณนะ แต่ถ้า จะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ใช้ไมค์ตัวละหลายหลายพันหน่อยเอออย่างนั้นนะได้แต่ว่า มันต้องใช้ปัจจัยไงเพื่อนๆจะเอาที่ไหนนะตอนนี้ปัจจัยสำคัญมากๆเลย เพื่อนๆก็ถ้าเข้ามาดูคลิปเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะตอนนี้ก็ใช้แบบพอเพียงไปก่อนนะ นี่นะก็มือคุยไม่มีอะไรยากเลย เดี๋ยวผมจะลดด้วยน้ำปลาหมักให้ดูนะเพื่อนๆไม่ยาก คลิปผมเนี่ยโคตรง่ายเลยนะหมูหมูเลย เนี่ยแค่นี้ผักมันก็งามไม่รู้จะงามยังไงแล้ว แล้วเป็นเรดโอ๊กที่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่มีเคมีแล้วนะเพื่อนๆก็เห็นนะเนี่ยปุ๋ยหมักก็ทำคลิปไปแล้วนะ ไปดูโอ้มีลาเขียวด้วย ไปดูได้เลยว่าคลิปเนี่ยมีทำไว้ปุ๋ยหมักพืชสดทำไปเกือบ โอ้โหนับคลิปไม่ถ้วนแล้ว สูตรเนี้ย เป็นสูตรที่ โดยเฉพาะผักใบเนี่ย มันจะงาม งามแบบไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ มีเพื่อนๆถามว่าปลูกกระถางละกี่ต้นถ้าสิบสองนิ้วสองต้นก็ได้ ต้นเดียวก็จะดี เนี่ยกระถางเนี่ยต้นเดียว ไหนสองต้นมันก็มีอยู่นะสองต้น นี่กระถางนี่สองต้น สองต้นมันก็จะใหญ่ไม่มากแต่ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ถ้าเป็นสิบนิ้ว ต้นเดียวกำลังดีแหละสิบนิ้วนะ ผักพวกนี้อายุสั้นอ่ะเราเดี๋ยวเราก็ต้องรีบกินแล้วจะไว้นานเหมือนไอ้ผักกาดขาวผักกวางตุ้งก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะขม เขารู้สึกเขานับวันกันเลยนะ แต่ของเราเป็นอินทรีย์อ่ะมันมันอาจจะไม่ขมเหมือนเคมีก็ได้ใช่ไหม เราก็ลองดูต้องลองแล้วเดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆเดี๋ยววันหลังจะกินสดๆให้ดูเลย แถมนี้มองเห็นเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆยังถ้าผมไม่อยู่ตรงนู้นผมก็จะไม่รู้แล้วเห็นหรือไม่เห็นนะ คือการปลูกผักเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับอยู่ สองสาม อย่างเท่านั้นเอง น้ำ อาหารอากาศ เพื่อนๆอย่าลืมนะอากาศก็มีส่วนสำคัญนะ ถ้าดินแน่น มันดินแน่นมันจะไม่มีออกซิเจนไม่มีอากาศในในดินใช่ไหมผักมันก็จะเหลืองบางต้นมันเหลืองเพราะดินมันแน่นรู้เลยว่ามันแน่นเพราะมันจะหนักมันอุ้มน้ำแต่ถ้ามันโป่งๆนะ ผักจะโตเร็วมากๆมีดินหมักปุ๋ยหมักน้ำปลาหมักแล้วก็อากาศ ดินหมักปุ๋ยหมัก น้ำปลาหมักอากาศสี่อย่างที่มันจะเป็นองค์ประกอบ ในการปลูกผักนะ นี่นะ มือเลอะอีกแล้วเดี๋ยวนะขออนุญาตนะ นี่แหละมันไม่ดีก็ตรงนี้แหละ เมื่อก่อนทำคลิปใหม่ๆไม่มีไมค์พูดไปตัวเองยังฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรไปพอมีไมค์มันก็จะดีหน่อยแต่ถ้าจะให้ดี มันก็จะต้องเป็นไมค์ไร้สายแล้วโทรศัพท์ก็ต้องเปลี่ยน อาจจะต้องใช้เงินถึงสี่หมื่นนะเพื่อนๆถึงจะได้ของที่มันแบบสมบูรณ์หน่อย ก็เลยเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า นี่นะมองเห็นไหมนี่เป็นน้ำสิบลิตรนะเพื่อนๆนี่นะ ทำไมถึงจะมองเห็นล่ะ นี่เป็นน้ำปลาหมักนะ ชุดเนี้ยหอมสับปะรดมากๆเคย เคยได้กินอ่าเคยได้กลิ่นสับปะรดหมักไหมล่ะมันจะหอม อืม เหมือนสับปะรดหมักอ่ะเพราะเราผสมสับปะรดไปด้วยปลาหมักเรานะ ทำไงเพื่อนๆถึงจะเห็นนะว่าใส่ไปเท่าไหร่ ไม่เยอะนิดเดียว ปึ๊บ นี่นะเห็นไหมเอ่ยเฮ้ย ทับต้นไม้ตายเปล่าเนาะ นี่นะ น้ำสิบลิตรนะ ไม่เกินสองช้อนแกง เนี่ยแค่นี้พอละ เดี๋ยวนะปิดก่อนนะเดี๋ยวหกเสียดายมากๆเลยโอ้โหกว่าจะผลิตได้ ก็เอามือคนแล้วก็ราดแค่นี้เอง ถ้าดินมันเปียกมาก เราก็ อย่าไปราดมันเยอะเดี๋ยวมันจะแฉะ เราต้องดูดูดินเราด้วยนะเมื่อกี้ลองคุยแล้วดินมันจะชื้นแล้วเพราะมันหน้าฝนนะมันมีฝนตกนะ เนี่ยแค่นี้จริงๆเนี่ยเลดโอ๊ก ปลูกครั้งแรกเลยไม่เคยปลูกเลยรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่ามันจะใหญ่นะสักแค่ไหนนะตอนนี้ได้แค่นี้ละ ดูเหมือนมันยากนะเพื่อนๆดูเหมือนมันยากแต่ก็ไม่ยาก ผมสั่งเมล็ดมาจาก Lazada นะสามซองนะประมาณหกสิบกว่าบาทหรือเจ็ดสิบบาทไม่รู้จำไม่ได้ ผมก็ลองเพาะ ซองแรก ได้มาไม่กี่ต้นเองไม่เอาก็เลยทิ้งไปซองที่สอง ก็ได้ประมาณ สามสิบกว่าต้นได้มั้งนะ ซองที่สองนะประมาณสามสิบกว่าต้น ก็ เอามาแปะไว้ในถาดมาเพาะในถาดหลุมมันนะมันก็จะเนี่ย ซองที่สองก็ได้ประมาณสองสี่หกเจ็ด สิบ สองสี่หก แปด ได้ไม่เกินยี่สิบต้นซองที่สองนะ พอ ซองที่สามเอาซองที่สองเพาะเสร็จเราก็มาลงกระถางใช่ไหมซองที่สามเพาะใหม่แล้วซองสุดท้าย ได้มาประมาณสองร้อยต้นนะเพื่อนๆเชื่อป่ะนั่นน่ะฐานอยู่ตรงนั้นเลยสองร้อยต้นโอ้โห โหตอนนี้เหนื่อยแล้วหาที่ลงไม่ได้เลย ก็จะทำแปลงตรงนี้ละเนี่ย เดี๋ยวคอยมาดูนะแปลงของผมจะไม่เหมือนใคร ผมปรับแปลงไว้เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมที่จะปลูกแต่ผมไม่ปลูกเพราะว่าถ้าเราปลูกไปเนี่ยหญ้าขึ้นมาแน่นอน มันมีเทคนิค ทำยังไงหญ้าถึงจะไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้นะแล้วก็จะเอามาปะเอามามาปะต่อต่อกันนะ แล้วก็จะแสดงวิธีปลูกให้ดูด้วย น่าจะได้สัก สี่ห้าสิบต้นน่าจะได้นะแถวละสักกี่ต้นเดี๋ยวต้องคำนวณอีกทีหนึ่งนะ แต่ได้แน่นอนเราปรับที่ไว้แล้ว ปรับที่ให้มันเอียงๆอ่ะเพราะตอนนี้ฝนมันจะตกถ้าไม่เอียงเนี่ยเดี๋ยวน้ำขังมันก็ล่างมันก็จะเน่าไอ้พวกนี้มันเป็นผักน่าจะเป็นผักเมืองนอกนะผมก็ไม่รู้ไม่เคยปลูกไง แต่ก็พอได้อยู่นะดูนะเนี่ย จนจะได้กินแล้วไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหลังจากเราให้ปุ๋ยไปประมาณเจ็ดวัน มันจะงามกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะวันนี้วันที่ วันที่สองเดือนห้านะ อ่าหกหกแปดหกแปดนะ สองเดือนห้าหกแปดนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอีกสักเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันใหม่ว่ามันยังงามจริงไหม ครบถ้วนนะครับ ผมต้องพูดใกล้ๆไมค์นะ ครบถ้วนนะเพื่อนๆถ้าไม่ครบถ้วนหรือว่า ไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วย แล้วก็ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถาม มีความคิดเห็นยังไง หลังจากดูคลิปแล้วก็บอกมานะ อยู่ที่ไหนบอกด้วยก็ดีนะเพื่อนๆ แต่ว่ามีคนบอกอยู่เรื่อยๆส่วนเวลา เท่าที่ผมสังเกตเพื่อนๆสะดวกกับผมสะดวกเนี่ยก็ประมาณสามทุ่มนะช่วงนี้ก็จะมีเลทไปอยู่เรื่อยแล้วเพราะมันต้อง ตัดต่อคลิปด้วยนะแล้วก็นั่นแหละ เราก็เลือกคลิปที่มันไม่ดีไม่ดีออกไปให้มันกระชับลงหน่อยนึงเราก็ไม่อยากให้คลิปยาวมาก แต่ถ้าเพื่อนๆ ช่วยสนับสนุนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่รอให้มันรายได้ดีๆก่อนนะเพราะตอนนี้มันแค่เป็น อะไรคนทำคลิปตัวเล็กๆมันไม่ไม่ไม่รายได้มันไม่เหมือนคนที่เขาทำคลิปใหญ่ๆนะเราก็ แบบพอเพียงนะ เพื่อนๆอาจจะหงุดหงิดเรื่องสายเรื่องอะไรพวกนี้ก็ช่างมันนะ ให้มันเป็น ความรับผิดชอบของผมส่วนเพื่อนๆก็ดูคลิป ดูแล้วก็ไปลองทำนะ ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้เริ่มนะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ไอ้เรดโอ๊กเนี่ยผมก็ว่าจะปลูกจะปลูกตั้งนานไม่ได้ปลูกสักทีพอเริ่มปลูกปุ๊บโอ้โหตอนนี้เราก็พอมีความรู้แล้วใช่ไหมมันก็ไม่ยากละ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าพวกเราอาจจะได้ไปอยู่ต่างจังหวัดกันสวอย่างพวกเรานะเพราะกรุงเทพไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่นะฝนก็ตกน้ำก็ท่วมแผ่นดินก็จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ